ท็อปสรุปท็อปเลือกได้ยังว่าจะทำอะไรให้เขาเนี่ย
ยังเลือกไม่ได้อ่ะ
นี่ บอกให้เมนูนี้ดีมากดูดิ เห็นปะ
อืม
เนี่ยอันเนี้ย ว่าไหม
เปล่า
เอานี่ดูเมนู ดู
เอ้ยใกล้ไปจะเห็นได้ไงอ่ะ
เลือกเร็วเดี๋ยวก็เตรียมตัวไม่ทันหรอก
เมนูนี้ปะล่ะ
เอออันนี้ก็ดีนะก็แครอทฟักทองแครอทฟักทองเห็นไหมมีความเชื่อมโยงไหม มันสีส้มเหมือนกันไงฮาโลวีนฮาโลวีน you know
อืม
เอานี่แหละ ดีแล้ว ตั้งใจดูนี่ดู
ดูอยู่
เลือกให้มัน ไม่ใช่ เราไม่ใช่จะคนทำนะเว้ยท็อปเรื่องมันตั้งใจหน่อยดิ โอเคนะสรุปว่าทำเมนูไหนอันนี้เดี๋ยวอันนี้
อันนี้ดีกว่า
โอเคงั้นก็สรุปเป็นเมนูนี้นะ สรุปเป็นเมนูชื่อว่าอะไรเนี่ย
ครีมชีส
คุกกี้เหรอเป็นเค้กดีกว่าปะ งั้นสรุปเป็นเมนูให้เมนูนี้แล้วกันนะ1 2 3 4เลือกอันไหน
อันนี้แล้วกัน
โอเคงั้น สรุปว่าวันพุธหน้า เรานัดพี่ไว้เขาไว้แล้วท็อปอย่าลืมโอเคไหม ห้ามลืมนะ
อืม
โอเค ไปละ อย่าลืมนะ
โทรศัพท์
ขอโทษอย่าลืมนะท็อป พุธหน้านะ
เออ
พี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะผมว่าท็อปกำลังมาแล้วแหละแต่ว่า คือ รอพี่มันคุ้มค่าจริงๆเพราะว่าใครที่ได้กินชีสเค้กของท็อปนี่คือแบบชมไม่หยุดปากพี่รอแป๊บเดียวกำลังมาพี่
โอ้โหตั้งแต่นั่งมานี่อวยท็อปไม่หยุดเลยนะ พี่ได้ ชิมขนมจากท็อปใช่ไหม บอกเพื่อนรีบมานะเดี๋ยวพี่ต้องไปธุระอีก10 นาทีนะ
ใช่พี่กำลังมา ได้พี่ได้แน่นอนแน่นอนพี่เดี๋ยวผม
ตามท็อปเลย
ตามในตอนนี้เลยครับ
เอางี้ เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ของก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ มา
ได้ครับพี่ได้ครับผมเดี๋ยวผมรีบตามนะครับผมโอเคครับ
บอกท็อปรีบมานะ ครับครับ
ไม่หลับวะ เท็กซ์ไปก็ไม่อ่านอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไอ้ท็อปไม่ใช่เวลาที่มันจะ ไม่ใช่เวลาที่มาสายเนี่ย
ไง
ครับ
ท็อปใกล้ถึงหรือยัง
ผมว่ามันน่าจะใกล้แล้วพี่มันน่าจะใกล้ถึงแล้วครับแต่ว่ามันอาจจะรถติดอะไรเงี้ยครับ
เอางี้พี่รอไม่ไหวแล้ว งั้นเราตามท็อปแล้วเคลียร์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวโทรบอกพี่ นะพี่ต้องไปธุระแล้วล่ะไม่ทันแล้วนะ ฝากด้วย
โอเคครับพี่โทษทีครับพี่ครับ
เราขอโทษที่มาช้าพอดีกว่าจะเคลียร์อะไรเสร็จอะแล้วพี่เขาอยู่ไหนเนี่ย ให้พี่เขาชิมเลยปะ เนี่ยดูดิขนมเต็มเลยนะที่เราทำให้พี่เขาชิมเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว เขาไปแล้ว มาช้าอะไรขนาดนี้
วินขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจอะ
คือเราก็สารนะพี่เขาไง แต่แบบ แล้วดูท็อปทำดิ คืนนี้ไม่กลับบ้านนะไม่ต้องทำอะไรไว้หรอก
ฮัลโหลครับป๊า ผมเพิ่งชงนมให้น้องไปเองครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งป๊าค่อยชงใหม่ก็ได้ เดี๋ยวป๊าแค่นี้ก่อนนะครับ วิน วิน
เดี๋ยว ไปสอบกันเลยเดี๋ยวตามไป ทำอะไรเนี่ย
วินกินข้าวยัง เราว่า วินยังไม่ได้กินหรอก กินหน่อยไหมอ่ะจะได้ มีพลังงานไปสอบ เมื่อวานอ่ะ ท็อปขอโทษจริงๆนะ ท็อปติดธุระจริงๆอ่ะ ท็อปก็ตั้งใจจะมาให้ทันนะแต่ว่ามันมาไม่ทัน
ไม่ต้องพูดแล้ว
ผมเพิ่งชงนมให้น้องไปเองครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งป๊าค่อยชงใหม่ก็ได้
อ่ะ กินด้วยกัน ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยใช่ไหม
ท็อปขอบคุณวินจริงๆนะ วินสำคัญกับท็อปมากจริง
ต้องพูดแล้ว เช้าเถอะ แล้วจริงๆเราก็นัดพี่เขาไว้แล้วอะแต่ว่ามันเป็นวันพรุ่งนี้ แล้ว ท็อปจะทำขนมทันปะ
ทันอยู่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสอบก่อน เดี๋ยวเราไปสอบก่อน
โอเค
เราจะไปสอบก่อน <laughs>
ก็ ตั้งใจสอบแล้วกัน
ได้เต็มชัวร์เลย อิ่มเงี้ย ไปก่อนนะ เฮ้ยแล้ว วันนี้ทำเค้กอะ จะมีเวลาทำอาหารให้เรากินเหรอ
นี่
โอเครอกิน
แล้วนี่เหม็นปะเนี่ย เหม็นปะเนี่ย
อ่ะลองกินดูจะได้รู้ว่าไม่เหม็น อร่อยปะ